สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้มีเมนูมานำเสนอแล้วครับผม ได้ปีกไก่มาครับปีกกลางนะ กิโลหนึ่งก็149 บาทครับโอ้แพงอยู่ ประมาณนี้ เขาว่าเป็นปีกไก่ที่อร่อยนะ เขาคิดว่าอย่างนี้ นี่เมนูที่สองก็จะเป็นลาบเป็ดครับ เป็ดเนี่ยผมก็ สับมาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นเครื่องในก็จะประมาณนี้ครับก็2เมนูเช่นเคย ลองดูว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง นี่ครับปีกกลางไก่ที่ ได้มาเมื่อกี้ผม เอามาแบ่งซอยออกมาเป็น2ชิ้นครับต่อ1ปีกนะก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย มันจะกรอบมากเลยถ้า เรา ใส่แป้งใส่เครื่องปรุงเข้าไป กรอบสุดๆครับผม ละเลงแป้งลงไปครับ เยอะๆ หลังจากนั้นก็ ปรุงเครื่องได้เลยครับ ตามใจชอบ นี่ครับผม ใส่แป้งใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะก็ จะได้ประมาณนี้ครับ หมักไว้ประมาณสัก20 นาที แล้วก็ ลงกระทะได้เลยครับผม หลังจากหมักไว้ประมาณ20 นาทีครับก็ จุดเตาเลย น้ำมันลงไปเลยครับ น้ำมันท่วมๆเลยนะ ฟืบ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ นี่ลงไปเลย รอให้น้ำมันร้อนๆก่อน น้ำมันเดือดได้ที่ก็ ลงไปเลยครับ ใช้ไฟกลางครับผม ไฟกลางๆนะไม่ต้อง รีบร้อนนะครับก็ ให้มัน สุกทั่วครับ นี่ครับระหว่างรอ ไก่สุกก็ ลาบเป็ดก็จะมาตรงนี้ นี่ครับผมจะใส่ น้ำนะไปนิดหน่อยนึง เพื่อ ความขลุกขลิกครับ เนื้อเป็ดลงไปเลย ชิบ นี่ ประมาณนี้ รอให้เดือดก็ปรุงเครื่องได้เลยครับ ได้สักระยะหนึ่งก็ ใส่เลยครับน้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาวครับผม ผงชูครับ ประมาณนี้พอ นี่ครับ เหมือนเรารวนสุกแล้วนะ ก็ใส่ส่วนประกอบต่างๆไปเลย นี่ครับ มีหอมแดงครับ มีใบมะกรูด จริงๆอ่ะ มันต้องมีข่านะ แต่ว่าผมใช้ตะไคร้แทนครับ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ ต้นหอมผักชี พริกครับผม ข้าวคั่ว ลองดู จัดไป ไปดูที่โต๊ะเลย ผลงานออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นมื้อเย็นนะ ไก่ทอดครับ นี่ กรอบๆครับผม ลาบเป็ด ว้าว จัดไปครับ ผักก็จะมี นี่นะ เก็บมาจากหน้าบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย ใบมะตูมแขก ชะพลู ผักชีนะครับ ก็จะประมาณนี้ ข้าวสวย ชวับ ร้อนๆครับผม มา มาครับพี่น้อง อิ่มอร่อยอีกแล้ววันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับผม